สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังรายการประเพณีพิธีการนะครับตั้งเพจ phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนนะครับวันนี้ปะกันในวันพัดที่หกนะครับ
ครับ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้เป็นวันแฮมหนึ่งค่ำเนาะเป็นนาตั้มเนาะ
ครับผม อ่า
หลังจากที่ผ่านพ้น ในวันเดือนยี่เป็ง
เออ
หรือวันลอยกระทง
ครับ
ที่ตะคืนที่ผ่านมานะครับปีนี้รู้สึกว่า เงียบเหงาหน่อย
อ่า
นะครับแต่บรรยากาศของในส่วนงานลอยกระทงที่ตั้งจังหวัดตั้งเทศบาลจัดเนี่ย คึกคืน
อืม
คนหนาแน่น
ครับ
สัญญาณโทรศัพท์ ใจบ่ได้นะครับเนาะบางคนที่เปิ่นสแกนคนละครึ่ง
อ่า เออ บ่ได้ใช่ครับ
บ่สามารถใช้ได้เน็ตล่ม
อื
นะครับเนาะ
ม
แต่ส่วนที่อยู่ในวัดวา อารามโดยเฉพาะวัดพระเจ้าตนหลวงหรือว่า
ครับ
คนน้อยเนาะ
ครับคือดูแล้วบางหูบางตาไป
อ่าครับ
จากปีก่อน
แปลกจากปีที่ผ่านมา
ๆครับ
ปกติเนี่ย อาจจะเป็นด้วยวันทำงาน
เออ
เนาะเป็นวันพุธเนาะ แล้วก็ปกติถ้าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมว่าคนน่าจะนัก อันนี้เกี่ยวเนื่องด้วยว่าวัยคนทำงานวัยทำงานแล้วก็ นักเรียนนักศึกษาอย่างนี้นะครับ
ครับ
บ่ได้เป็นวันหยุดแล้วก็แหมอย่างหนึ่งวันนี้ก็มาวันทำงานต่ออย่างนี้
เออ
จะแอลเด็กวิกค่ำมันก็ กระทบต่องานวันนี้แหมอีกนะครับ
หรือมันมีอันนี้เห็นตัวหนึ่งผมสงสัยอยู่
ว่า
พอเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
อ่า
คนโลไปใจก็เอว
อ๋อ ครับอาจจะเกี่ยวเนื่องที่ว่าฮือไว้อะไรในช่วงหนึ่งเดือนแรกนี่ตัวนะครับเนาะแล้วก็
เนาะ เออนั่นตัวเอง ครับ
อย่างที่เฮาเฮาอู้กันไปตะกี้ก็คืออย่าง วัดวาอารามเนี่ยคนที่มาทำบุญหรือมาฟังเทศน์ฟังธรรมปีเนี้ยบางหูบางตากันนักนะครับ
ครับ
ปีแล้วเนี่ยถ้าจำภาพ ได้นี่ก็คือคนแน่นตั้งแต่เมื่อวันเมื่อแลงเมื่อคืนนะครับเนาะ
เออ ครับ
แล้วก็ คนที่ เป็นนักท่องเที่ยวตัวนะครับเนาะไปเอวฮั่นแนวนี้เปิ้นก็จะลาต่อเนื่องวันจันทร์อังคารนี่นะครับ
เออ
อันนี้ก็บางคนเปิ้นก็อาจจะลานะพฤหัสศุกร์นี่ครับแต่เฮาก็ทำงานต่อ
ครับ แม่น
ถึงจะดึกจะได้เฮาก็ลุกมาเพราะวันนี้สีสีหน้าบ่ใครจื่นเท่าใดนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็อู้ถึงเรื่องงานยี่เป็งตะวานะครับก็มาปะกันวันนี้เนาะผม ปีนันเบสนะครับแล้วก็ปีนันตั้ม
ครับ
มาเป็นผู้ดำเนินรายการในสัปดาห์นี้นะครับ ก็อย่างที่ อู้มาตลอดนะครับฤดูกาลไหนที่เข้ามาสู่เฮาก็จะอู้เกินหัวไปให้น้อย
ครับ
อย่างช่วงเนี้ยฤดูหนาวละเนาะ
หนาว
หมอกเหมย เป็นหวัดเป็นไอนี่นะอย่างผมนี่เป็นมาเป็นเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย
อืมครับแม่น
ไอก็ยังบ่หายเตี่ย หูอื้อแหมน้ำเดี๋ยวนี้นะ <laughs> หูอื้อเอ่อลมออกหูนะครับเพราะว่าเป็นขี้มูกแล้วก็สร้างขี้มูกนักนะครับ
เออ อืม
ลมออกหูมันเหมือนเฮาอู้ยังเสียงอึ้งอ่ำอึ้งอ่ำนี่เนี่ย
เออเหมือนเยื่อหูอักเสบอย่างประมาณเนี้ยเนาะ
อืมเนาะ อย่างอันเนี้ยบางเตี่ยเขาเตือนเปิ้นเป็นนักกินเนี่ยแล้วตัวเก่าบ่ได้เตือนตัวเก่า
เออ
<laughs> ก็ระวังตัวนะครับเป็นหวัดเป็นไอบ่ดีสั่งขี้มูกนักนะครับเดี๋ยวมันเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยหูอื้อมาถ้าวันศุกร์นี่คือ ครบเดือนแล้วนะ
เนาะ
กินยามาบ่ฮู้จะกินจะได้ละถ้าอย่าปล่อยมันหายฉะนั้นนะกะ <laughs> หรือหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่มี
วิธี
วิธีแนะนำนะครับที่เนี่ยมันหาย
เออ
ตักมาปื้น ข้อความนี้ได้นะครับเนาะ
ครับเนาะ
ที่ไลฟ์สดนี้นะครับ
เออ เพราะบางเตี่ยเป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นมีวิธีแบบ
ครับ
โบราณเนาะบางเตี่ยตกไปหาหมอพี่หนานเบียดไปหาหมอก็
เออ เปิ้นก็ห้ามกินน้ำแข็งของทอดของมันแล้วก็ของมันนั่นก็ของล้ำทั้งนั้น
เออ ครับ เออ แล้วก็เอายามากินก็ตึงมาหาย
อ่ายามากินบัดเดี๋ยวเนี้ยยาแหลมเม็ดจะหมด
นะ
หมดที่ชุดที่ได้มาละ
เออ
บ่ฮู้จะเนี่ยจะได้ต่อแล้วนี่ <laughs> เอ่อทาง
เออก็ฝาก เอฟ ซี ไปพูดเลยว่า
เอฟซี เนาะกินน้ำผึ้งน้ำมะนาวน้ำมันอย่างที่มัน ที่ว่ามันล้ำหรือมันมันหายเนี่ยแนะนำมากำนะครับเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เด็กขาละอ่อนคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวบ่ว่าจะวัยทำงานวัยกลางคน ผมว่า ปรับสภาพอากาศบ่ตัน
อืม
เรื่องของสุขภาพร่างกายนี่นะ
ครับก็ ผมสังเกตอย่างปีก่อนๆเนาะเวลาช่วงยี่เป็งลอยกระทงเนี่ยรู้สึกมันเย็นแล้วนะปีนั้นเย็นละอากาศเย็น
เย็น เย็นผ่องมีฝนยังแต่ว่าก็มีฝนอยู่เนาะเอาอยู่
แต่แต่เดี๋ยวนี้นี่กลายเป็นว่า บ่ปอเย็น
อ่า
มันแหนมปอฝนตก
แล้วก็วันนี้แม่เจ้าก็ฝนอ้อยมาหน่อยเนาะ
เออ ครับ
ดูแลสุขภาพร่างกายกันตัวนะครับ
ครับผม
เอาละเข้าสู่เนื้อหาสาระเป็นอันตั้มเดี๋ยว
ครับ
ระยะเวลาเขาแค่สาวกว่านาทีเนี่ยเขาจะอู้กัน มันบอกคุยเนาะ
ครับ
ก็ยังตีเปิดประเด็นขึ้นอยู่ใต้หน้าจอนี่นะครับว่า
ครับผม
เสกส้อมย้อมยก
เออ
อ่าบางตีเปิ้นอาจจะว่าเสกส้อมย้อมยศเนี่ย
เออ
มันก็จะได้ถึงสองกำจะยกกอไก่หรือยศสอสลาก็ได้
อืม
ความหมายมันคืออย่าง
นี่แหละ
เออ
ความหมายมันคืออย่างก็คืออย่างตอนเนี้ยท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยครับและผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยหันขึ้นหน้าจอเซกส้อมย้อมยกสี่กำนี่เนาะ
อ่า เสกคาถากะ
สี่กำบางคนจะเอ๊ะใจว่ามันคือไอ้อย่างบางคนบอกเคยได้ยินเล่นนะพี่นั้น
เออเออ เล่นคาถาอาคม
เออ
อ่า
อย่างเราออนบางคนเปิดมาหันอีป๊บเปิดได้ยินป๊บ มันคือไอ้อย่างนี่
เออซ้อมแล้วคือหยังซ้อมซ้อมก็จอดนี่กะ
นั่นนะครับ เออย่อมแล้วย่อมยัง
เออย่อมผ้าเออยก
เออ
<laughs> ยกของ
เออ
อาจจะเข้าใจจะอั้นก็ได้แต่ความเป็นจริงแล้วคือ
นี่นะ ครับ การ เอาถ้าความเข้าใจผมเนาะ
อ่า
ก็คือการทำพิธี ทำพิธีอันเป็นที่เป็นมงคลเพื่อที่จะยกยอหรือว่า
อ๋อ อ่า
ปลุกเสก
อืม
สิ่งนั่นให้มันเป็น อย่างก็ยกฐานะขึ้นให้เป็นวัตถุมงคลกันหรือว่าเป็น
อ่า เป็นของมีฤทธิ์มีเดชอ่ามีอำนาจมี
อ่า
อ่าเปิ้นฮ้องว่ามีเตจะฤทธีขึ้นอีเนาะ
อ่า
ถ้าถ้ากรรมที่เราเราอาจจะเข้าใจกันง่ายๆคือ พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
อ่าแต่ความหมายของคำว่าพุทธาภิเษกก่อนที่จะเข้าไปสู่ กรรมเนี่ย มันเนื่องมาจากในเรื่องของไตรเพศศาสตร์
อืม
อ่ามันจะมีอยู่สี่ตัวนะไตรเพศศาสตร์นะมี
ครับ
ฤคเวทนะครับเนาะ
อ่า
ยชุรเวท
ครับ
สามเวทและก็ไสยเวท
อ่า เวท
นะครับอยู่สี่ตัวเนี่ย ซึ่งเป็นในหลักความเชื่อของในส่วนของศาสนาพราหมณ์
อืม
แต่พุทธศาสนาเขาก็เอามาประยุกต์
เอามาใจ
ปรับใจอย่างเช่นพิธีบวงสรวง
อ่าอันนี้ของพราหมณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าก็เป็น ของพราหมณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
พุทธมี
มี
ไม่พระอับศีลก็มีอ่าแต่ก็ประยุกต์เข้าใจอีแน่
มี อ่า ขึ้นศาลพระภูมิเจ้าตี
อ่าผมใจ
ก็บ่มี
อ่า แต่ทำไมต้องมี
นะ
ก็อยู่ในส่วนของเรื่องไตรเพศศาสตร์อ่าตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องที่ว่าเข้าสู่คำว่าพุทธาภิเษก
อ่า
พุทธาภิเษกก็คือพิธีที่ยังที่เฮาปีหน้าตั้งไว้ยกยอ
อืม
ปอปั้น หรือปลุกเสกคือวัตถุสิ่งของนั่น
ครับ
เหมือนมีชีวิตมีชีวามีพละกำลังอีนะ
เออ ครับ
อย่างเช่น หยัง บทพระเจ้าปีหน้าตั้มลงว่าเหรอบทพระเจ้าเป็นจังได๋
บทพระเจ้านี่ถ้า
อ่า
อู้ในส่วนของพิธีเนาะ
อืม
พิธีก็คือเป็นการที่ เฮา อ่ะพิธีพราหมณ์ก่อนกันแล้วกัน
อ่า
พิธีพราหมณ์ก็จะมีการ ขึ้นห้าโกทากเจิญเต็มบุตรเต็มดามาเนาะ
เอ่อ อ่า บวงสรวงเลี้ยงผีกำนี่เนาะ
บวงสรวงอะไรหยัง อ่าเรียบร้อย
ที่จริงอ่ะคำว่าบวงสรวงเนี่ยมันเป็นกำไทยเนาะ
ครับ
กำเมืองเปิ้นฮ้องว่าผีกำ
พีกรรม
อ่าผีกำแก้มเลี้ยงปูจา
อ่า
เทวดาอีเนี่ยแต่เขาก็อาจจะยึดมาจากคำว่าบวงสรวงเป็นกำรวมไปเลยอีเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
อยู่ในหั้นนะอีเนี่ย
แล้วพอที่นี่เสร็จจากพราหมณ์เข้าสู่พิธีของพุทธ
อ่า พุทธ อ่าพุทธก็มีการสวด
สวด
เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพุทธมนต์สมโภชต่างๆเพื่อ
อ่า อ่า ธรรมจักรสวดมนต์ตันเจ็ดตำนานสิบสองตำนานนะครับเนาะบทสวดใดๆที่วันเน็ตสวดในหั้นหมด
อ่า ครับ ครับ ที่จริงพุทธาภิเษกนี่เป็นอย่างเบสโอตะเกียมันมีมาจากสองกรรม
อืม อ่า
มาจากคำว่าพุทธะ กับอภิเษก
อภิเษก
พุทธะก็คือพุทธรูปเจ้าเฮาเนี่ย
อ่า
อภิเษกก็คือการยกสถานะสถาปนาขึ้น
อ่า
เนี่ย
ยกยอปอปานขึ้น
ก็เลยกลายเป็นเออก็เลยกลายเป็นพุทธาภิเษก
อืม
พอพิธีเหล่านี้ <coughs> กระทำสำเร็จทุกขั้นตอนลุล่วงไปแล้วปุ๊บมันก็เหมือนกันยกฐานะ
อืม
หรือทำให้ สิ่งรูปปั้นเนี่ย
สิ่งนั้นๆอ่า
ที่ตอนแรกเขาก็คือปูนปั้นนั่นแหละนะ เป็นปูนปั้นเป็นอิฐเป็นหินมาได้เนี่ยไอ้เนี่ยก็ทำพิธีเผื่อให้มันเกิดความขลังอย่างเวียดว่าให้มันมีให้มันดูเหมือนมีชีวิต
อืม อ๋อ อืมอืม
อ่าอย่างพวกนี้ ก็กลายเป็นที่เคารพสักการะไปเลยอีนะครับ
อ่า จะแจ้งว่าปลุกเสกก็ได้
เออ
อ่าพูดง่ายๆเนาะ
โอเซก็ได้ครับ
ยังยังเห็นเรื่องหนึ่งที่ว่าเรื่องพุทธาภิเษกเนี่ย ที่กำเจ้าบ้านที่เขารู้จักที่สุดเนี่ยคือคำว่าหยังรู้ก็
เออ ว่าอย่าง
ไข่ตาพระเจ้า
เออ
อ่าแม่นก็
ครับแม่นนะครับ
ไข่ตาพระเจ้า บางเตี่ยว่าอัน มีหันเตี่ย จะได้ยินกำที่ กำเจ้าบ้านเนาะมันอาจจะตลกไปหน่อยอีเนี่ย
เออเออ
เปิดตาพระเจ้าเอ่อเนี่ยกำเนี่ย
เออ
ที่จริงอะศัพท์ที่จะถูกต้องคำว่าไข่ตา
ครับ
ไข่ตาเนี่ยคนเปิ้นจะเนี่ย คือเปิ้นจะเอาขี้ผึ้งมาปิดตาอีเนาะ
เออเออ
ไข่ก็คือ ไข่อะคำว่าไข่อะ
ใครก็ใครก็เขาเปิดนั่นน่ะเออ
เออเออไข่ก็คือเปิดอะ
ครับ
เปิดตา เปิดตาพระเจ้าอีเนี่ยแต่กำเจ้าบ้านเขาอาจจะไปใจซับจน
ครับ
ใจ ลัดไปเลยเปิดตาพระเจ้าไปเลยอีเนี่ย
ที่จริงถ้าพูดถึงในเรื่องของเนี่ยคำว่าเสกส้อมย้อมยกหรือพุทธาพุทธาภิเษก
อ่า
อะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันเป็นวงกว้างเนาะเวียดเนาะ
อืม
มันก็วงกว้างก็คือการพิเศษนี่แหละแต่ว่ามันก็จะมีอ่าอย่างแปลงพุทธรูปก็จะเป็นพุทธาภิเษก
อืม อืม
เนาะการแปลงไอ้เทพเทวะอย่างกับห้องอย่างเทวาภิเษก
เทวาภิเษก เอาเอาอีก่อน
อ่า
คำว่าอภิเษกเนี่ยมันบ่สามารถจะเอามาใจเป็นกรรมทั่วไปได้เปิ้นจะต้องใจเป็นอู้ง่ายๆคือเป็นราชาศัพท์
เออ
ทำไมมาใจครับกับคำว่าพุทธาภิเษก พระพุทธเจ้าก็เป็นหนอเนื้อเจื้อกษัตริย์เนี่ยนะครับ
เป็นพระราชา เออ ครับ
และอย่างที่เป็นอันตามอู้นี่แหมกำคือว่าคำว่า งานพุทธาภิเษกอย่างพวกเนี้ยมันจะมีย่อยออกไปแหม
อืมอืม
อาจจะแบ่งเป็นมังคลาภิเษกอ่าเทวาภิเษก
เออ เออ
เถราภิเษกนะครับ
ครับ
ซึ่งในเรื่องภิเษก สามสี่ อย่างเนี่ยมักจะแตกต่างไป
อืม
เอากำแรกก่อนเถราภิเษก
เทราภิเษก
เถราภิเษกก็คือการ ยกยอ
เออ
พระสงฆ์
ครับ
หรือพิธีหดสงฆ์
เออ
หดสงฆ์คือเอาน้ำ น้ำมาหดสงฆ์ จำภาพได้ก็สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระอุบาลี
ครับ
ตอนนั้นมีพิธีหดสงฆ์
อืม
ยกยอหลวงปู่ อายุหนึ่งร้อยปี
ครับ
อ่ามีพิธีหดสงฆ์เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละที่เนี่ย
อืมอืม
มาใส่ลางลิ้นหด สงฆ์หลวงปู่
อืม
ยกยอสถาปนา
ครับ
และปีนั่นหลวงปู่ได้ รับพระราชทานเป็น รองสมเด็จพระราชาคณะ
สมเด็จเออ
หิรัญญบัตร
ครับ
นะครับเนาะ มีนามตามจารึกว่า พระอุบาลีคุณูปมาจารย์
ครับ
หนึ่งร้อยปี
อืม
นะอันนี้คือพิธีเถราภิเษก
ครับ
หรืออาจจะไปใจในในพิธีเกี่ยวกับปลุกเสก
อืม
เหรียญวัตถุมงคลพระเถรานุเถระ
เออเออ
หรือพระสงฆ์ที่ มีชื่อเสียงในเรื่อง
อืม
ไสยเวทหรือการปลุกเสกอย่างเนี้ย จะใช้คำว่าเถราภิเษกนะครับ
อืม
โดยคณะเถราภิเษกปลุกเสกเหรียญนั่นเหรียญนี่อีแน่อันที่สองเทวาภิเษก
เออ
เทวาภิเษกคือหยัง
ปลุกเสกอย่างผมว่าตะเกียรูปรูปจำลองของ
อ่า เทวดา
เทวดาหรือพระพรหม
เทวาคือเทวดาไอ้เนาะ
เออ
อินพรหมยมยักษ์
แม่นหมดท้าวเวสสุวรรณ
ครุฑนาคน้ำปรมัยสวน
แม่นหมด
ตีดังๆแต่ก่อนจตุคาม
เออ
ใช้คำว่า
กับเทวาภิเษก
เทวาภิเษกปัจจุบัน
เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณก็ใช้คำว่าเทวานะแต่บางทีก็อาจจะใช้พุทธาภิเษก
เทวาภิเษก อืม
เปิดอาจจะมีแฝงเรื่องของวัตถุมงคลที่เป็นพระพุทธรูปอีกก็ได้แต่ใจเป็นกรรมเดียวกรรมลักนะครับที่จริงก็จะต้องแยก
ครับ แต่
เวลาคนไปร่วมงานก็จะต้อง
แม่น
หู้ด้วยนะไปงานพุทธาภิเษกเปิ่นปลุกเสกอย่างอ่ะแต่ส่วนมากเขาก็จะบอกพุทธาภิเษกไปก่อน
ที่นี่เห็นตึงวันนี่นะคือทั่วไปเลยใจก็คือพุทธาภิเษกเลย
เออ เออ เออเอาลักไปก่อน
ครับ
ว่าบ่ได้ว่าพี่พี่อันเถราภิเษกเทวาภิเษกอิ่มใจนะ
เออ แต่พอไปรวมกันจริงๆปุ๊บอ้าวบัจเจพุทธเจ้าสักกำ
อ่าอิ่มใจ เออ
เป็นแปลงท้าวเวสสุวรรณเหียแปลงพระพรหมพระอินทร์มาเหียนี่นะ
เทวดา อ่า ยังมีห้าหนึ่งช่วงที่ว่าไอ้ไข่ดังๆ
อ่า
ไอ้ไข่นั้นนี่ต้องเป็นหยัง
นี่ผมมาสงสัยเหมือนกันจะใจเทวาได้กับมันเนาะ
อ่า เทวาก็ได้มังคลาดีกว่าผมว่ามังคลาภิเษกความเป็นมงคล
มังคลาเนาะ ครับ สมมาเตอร์เขามาได้ว่าไปลบหลู่ดูหมิ่น
เออ เออ
คือไอ้ใครเนี่ยจะจัดอยู่ในจะเป็นเทพกับบาเชิง
เออเป็นในส่วนของ
จะเป็นพูดผีปีนี่กับบาเชิง
บุคคลอีเนาะอ่า
เนาะ เนี่ยครับ
ก็ใจคำว่ามังคลาภิเษกจะเปิง
มังคลาแต่เพราะยังให้เป็นมงคล
ยังว่ามังคลาภิเษกก็คือในเรื่องของยกตัวอย่างพระบรมรูปจำลองพระมหากษัตริย์
เออ เออ
รูปหล่อรูปเหมือนยังสามกษัตริย์
ครับ
อ่าสามกษัตริย์มีป่อพญางำเมืองพญามังลายขุนรามเนาะสามตนเนาะ
ครับ
มังคลาภิเษก
เออ
แต่ว่านั่นเหมือนแต่ก่อนเคยใจเทวาก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เออ
แต่ขวัญจะใจคำว่า
มังคลาภิเษก
มังมังคลาภิเษก
ครับ
และแหมอันหนึ่งก็ในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับพระราชวงศ์นะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศ์เธอพระบรมวงศานุวงศ์
ครับ
ที่มีการปลุกเสกเรื่องของพระรูปพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์อย่างเนี้ย
อืม
ก็ใจคำว่ามังคลาภิเษกเหมือนกันนะครับอันเนี้ยข้อแตกต่างมันก็จะมาจากตรงเนี้ยโดยอ้างอิงมาจากคำที่ผมว่าตะเกียอันไตรเพศศาสตร์นะครับเนาะเนี่ยมันจะมาอยู่ในส่วนของสีลักษณ์นี้ดังนั้นพี่นาตั้มเวลาเราไปงานพุทธาภิเษกเนี่ยมันข้อแตกต่างที่คำว่าใจคำว่าเสกซ้อมย่อมยกเนี่ยอธิบายให้เปิดเข้าใจเหมือนกันเนาะเสกก็คือพระสงฆ์
เออเออครับ เออ
เนี่ยจะได้
หนังสวด
เจริญพุทธมนต์
มีหนังปกด้วย
อ่า
เออ
ถ้าหนังปกที่เปิ้นฮ้องว่า พระเถราจารย์
อ่าพระเถราจารย์
อ่าบ่ใช่บางทีเพิ่นเนาะอันนิมนต์มานั่งปก
อืม
นั่งปกเนี่ยมันก็เป็นกำกำบ่ได้เนาะ
ครับ
ถ้าว่า จะให้มันถูกก็นิมนต์
พระเถราจารย์
อ่าเป็นพระเถราจารย์ในพิธีพุทธาภิเษกมังคลาภิเษกเนี่ยเออ
ครับ คือถ้านิมนต์มาแบบนี้ก็คือจะมีหน้าที่นั่งอธิษฐานจิตเลยอย่างเดียวเนาะ
อ๋อที่อยู่ในเจงราชวัตร
ครับ ครับ
อ๋อ
นั่งรับหูรับตานั่นนะสมมติแบบจะได้ว่าคือหมายถึงว่านั่งรับตาภาวนานั่นนะครับ
อ่า ภาวนา อ่านั่งหลับตาภาวนา
เออ ภาวนาตั้งจิตเหนี่ยวแนบไปที่สิ่ง
อืม อ่า อันนี้อันนี้คือในส่วนของว่าเสก
อ่า
อ่าเสกเนาะซ่อม
เสก อ่า
ซ่อมก็เหมือนยกยอ ซ่อมก็คือตกแต่ง
ครับ
ให้ดีงามเหมือนเหมือนพระพุทธรูป
ย่อม
พระเจ้าทันใจ
อ่า
ปั้นแม่เจ้านี่เสร็จเมื่อคืน ซ่อมก็ ย่อมย่อมเอายกตกแต่งให้มันดีมันงามนะครับถึงซ่อมกับย่อมเนี่ยมันจะเป็นกู้กันไปเลยนะครับเนาะ
ย่อม กันไปเลย แต่ทีนี้ปุ๊บยกอะ
อ่ายก
ยกฐานะเปิ่น
ยกย้อเนี่ยยกฐานะ จากที่ในบทสวดจะมีบทอยู่อวิชชาปัจจยาสังขาระสังขารานั่นนะ
ครับ
ก็คือในเรื่องของวิญญาณสังขารอนัตตาอย่างเนี้ยอ่าเป็นในบทสวดแล้วก็จะมีบทสวดที่
เออ
อ่าไขตาพระเจ้านะครับ
ครับ
เป็นบทสวดเฉพาะของกรรมนะครับเนาะ
เนี่ยพอสี่กรรม สี่คำที่เขาหันเนี่ยมันพอมันรวมกันแล้วปุ๊บเสกทำพิธีซ้อมย่อมก็คือการปรุงแต่งการ
อืม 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 อ่าปรุงแต่ง
กระทำให้เปิ่นอันนี้แล้วปุ๊บยกก็คือยกสถานะให้เปิ่นจากสมมุติว่า อ่ะปีเบ็ดอย่างสวยขี้ดินมาได้เนี่ยปั้นเป็นปั้นเป็นรูปผ้าเนี่ย
อ่า อ่า
เอาให้มันได้ไข่กระตึงเหมา
มาห้อยคอ
เออมันกับมีหยัง
ก็ อ่ามีความศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าทำพิธีแล้ว
เออ ทำแล้วก็กะยกสถานะจากขี้ดินมาได้เนี่ย
อ่า
กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเหี่ยกลายเป็นของมงคลไปเหี่ยใส่จิตวิญญาณกะหรือใส่ของอย่างใส่ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังลงไปนี่นะครับ
อ๋อ อ่า อ่า คนคนเราจะยึดติดนี่ล่ะของที่ปลุกเสกเป็นของมงคล
เออ
ของที่บ่ปลุกเสกไปพอกับสำนักอย่างที่ดังๆถ้าพิธีพระบ่ปลุกเสกบ่ดัง
อืม
อ่าแปลกนะ
ครับ
แล้วก็แหมแหมอย่างหนึ่งในเรื่องของพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย ถ้าเกิดให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์จริง
อืม
แต่แน่นอนในงาน
ครับ
ท่านจะสังเกตได้ว่าราชวัตรในงานนั่นน่ะ
อืม
ปกติแล้วนี่นะถ้าตามความจริงเนี่ยนะ
ครับ
ในช่วงพิธีก็ดีในช่วงก่อนทำพิธีก็ดี เปิ่นจะห้าม บุคคลที่เป็นแม่หญิง
มันหญิง
ที่มีเลือดมีประจำเดือนเนี่ยเข้าในพิธีกว่าเอาสิ่งเหล่านั้นไปแปดเปื้อนเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีตามตำนานความเชื่อ
ครับ ครับ เออ
ที่ว่าพระนางจามเทวีกับขุนหลวงวิลังกะนั่นน่ะอ่าที่สู้รบกันแล้วพระนางจามเทวีก็เอาเลือดประจำเดือนตัวเก่า
ครับ
เอาแปดกระปูแล้วก็ไปเหน็บ
เออ
หูอันขุนหลวงวิลังกะเซฟในใส่หมวกใส่อันนั้นนะ
ครับ
ก็เกิดคาถาอาคมเสื่อมไป
เออ
และแถมอย่างหนึ่งการพุทธาภิเษกเนี่ยเวลาปั้นพระมาแล้ว บะทำการทำพิธีอ่ะ คนเมืองเปิ่นมีความเชื่อว่า ผีสางนางไม้ จะมาสิงมาสู่อยู่ในองค์
เออ องค์เหีย
สารูปพระเจ้าหรือสิ่งเหล่านั้นไปเหียเขาจะกราบไหว้ในสิ่งที่บ่ถูกต้องอีเนี่ย
ครับ
มันเหมือนมีตำนานท่านที่ว่า อ่าปั้นพระพุทธรูปมาแล้ว
เออ
แล้วก็ผีวิญญาณเร่ร่อน
อืม
มีที่อยู่อาศัย
เออ
หันเลยเกิดความเปิงใจ
เออ
อยากจะเข้าไปอยู่ใน
<laughs> เออนั่นเด้อ
รูปสารูปนั่น แล้วเกิดนี่ศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญมากราบมาไหว้
มันก็ไว้ผีเหีย
เอ่อไหว้ไหว้ผิดตางอีเนี่ย
อืมอืมอืม
เออเวลาขออย่างไป มันก็จะได้ในในตางที่บ่ดีอีนะครับเออ
อืม
ดังนั้นคนเมืองเฮาเปิ้นก็เลยอาจจะมี อ่า กลอุบายเนาะที่ว่าอันเสกให้ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่ไหว้ที่สาสักการะบูชา
อืม
ในกรรมธรรมเวลามีพุทธาภิเษกเนาะ
ครับ
ในกรรมธรรมพุทธาภิเษกเปิ้นเรียกว่า ขอให้เข้าตั้งญาณังอันว่าญาณทั้งหลาย ติฐานตุขอให้มาอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าเอ่อทลาบต่อเต้าห้าพันพระวสาเอ่อ
เออเออ เออ
ญาณอันใดก็ดีเนาะครับเนาะหรืออันอย่างดีๆเนี่ยกรรมที่สวดที่เสกไปแล้วเนี่ย มีดีในอยู่ใน กรรมสวดนั้นน่ะขอให้เข้ามาอยู่ใน วัตถุมงคลสิ่งเหล่านั้น
อืม
ตลอดห้าพันพระวสาบัดนี้ได้กี่ปีแล้วก็สองพัน
อืม สองพันห้าหกสองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบไป
อ่าเหลือแหมสองพันสี่ปลาย
เออ
จะหมดเสียง ห้าพันปีพระโคตมะ ยุคต่อไปก็จะเป็นยุคพระศรีอาน
เออ
อย่างที่คนเฮา คนเมืองเฮา มีคนอุบายให้ฟังธรรมมหาจาติเนี่ย
เออ
มีฮัดข้อว่าจะไดก็ ถ้าฟังครบสิบสามกันน่ะ จะไปเกิดโฮมจาติพระศรีอาน
เออ
อ่าแหมสองพันปีอ่ะ ฟังกูปีก็ตึง <laughs> ฟังกูปีก็ตึงจะได้ป้าน <laughs> ถ้าอยู่ถึงสองพันสี่ร้อยกว่าปีนี่นะมันก็ล่ะ ผมว่าเออมันก็เป็นเนี่ยที่ให้ กลอุบายเนี่ยให้คนมาฟังธรรมกันนักๆมันก็ล่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนไปงานศพกุศลมาก็ได้ฟังพวกเดียวนะคือบางคืนก็เป็นมหาวิบากบางคืนก็มาไล่พอโลกอีเนี่ยแต่ถ้ามาฟังธรรมมหาจารย์เนี่ยครบสิบสามกันบวกไปแหมสามพุ่นนะ
อืม อืม
เอาบวกไปแหมสี่กะ
สี่เออ
อานิสงส์เวสสันตระ
มาลัยเก้ามาลัยปลาย
มาลัยเก้ามาลัยปลายแล้วก็อานิสงส์หามตีด
อันนี้สองพอดี
สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด
แต่ว่าสิบเจ็ดกันนะสอง
นะ สิบเจ็ดกันนะ พอโยมวันนี้มันสี่บ่ใครลื่นตัวได้นะวันนี้นะ
เออ สังเกตนะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกสองคนนี่จะนั่งโอ้แล้วก็
เออ เออ หูร้อยตาร้อยไปนะพุ่นนะ แต่ว่ามัวกับอันใจเสียงนักดีเนาะเสียงบ่เฮบเนาะ
อืม
ถ้าเสียงเฮบวันนี้ไทยอย่าบ่ได้มาปะกันละ ดังนั้นแล้วในเรื่องของเสกส้อมย้อมยกที่เราเอามาอู้เนี่ยมันก็คือการปลุกเสกนั่น
ครับ
อืมปลุกเสกของ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ทำไมทำไมถึงขึ้นหัวข้อว่าเสกส้อมยก
อืม
คนเมืองเฮาเปิ้นใจกำนี่กัน
กำนี้กัน
เมืองแต้ๆนะ
เหมือนแต่เลย
เออแต่ถ้ากำบัดเดียวกับพุทธาภิเษก
อืม
ไขตาพระเจ้าเปิดตาพระเจ้าเอออย่างเงี้ยเป็นละ
ถ้าอย่างส่วนในของกรุงเทพเปิ้นเปิ้นก็จะมีกำแยกของเปิ้นเนาะแต่ถ้าบ้านเฮาเนี่ย
อ่า พิธีมหาเทวาภิเษกอีกกำก่อนนะอ่ามหาเทวามันก็
เออเออ ครับ
เทวดาที่เป็นใหญ่อยู่เนี่ยเออ
เพราะอย่างมันต้องมีพิธีเหล่านี้
อืม
ก็เพราะอย่างที่ผมบอกตะกี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจเนาะว่าจะบ่มีสิ่งใดมาแอบแฝง
อ่าอย่างที่เขาว่าตะกี้นะ
แต่ยังถ้ายังเป็นหนานเบ็ดเปิ่นมาเจิญไปที่บ้านไปตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ให้กำร้อยเอาตายายเข้าใส่แล้วปุ๊บ
อ่า
บ่ว่าอย่างซักอย่างมัดผ้ามัดอย่างเฮียเนี่ยเขากับไปจีฮู้นะว่าไอ้อย่างจะเข้ามาอยู่ในหั้น
อ่า แม่น
อืม
ศาลพระภูมิคือมีเจเวตหูปอัน
อ่า
อ่าพระภูมิเนาะเป็นเทวดา
ครับ อืม
ศาลตายายคือสี่สี่เสา
อ่า
อ่าสี่เสาศาลพระภูมิจะมีเสาเดียว
ครับ
มันมันต้องแยกกันไปที่อีก่อนเวลาขึ้นศาลพระภูมิ ก็จะต้องกล่าวกำกำขึ้นศาลพระภูมิไปถ้าขึ้นศาลตายายก็กล่าวขึ้นศาลตายายแต่ถ้าแยกไปแหมอย่างหนึ่งขึ้นศาลพระพรหมศาลพระพิฆเนศก็จะไปแหมแหมลักษณะหนึ่งน่าจะเอาเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่ไปเหียนะครับ
อ่า อืม เนี่ยมันก็เหมือนกับพิเศษนะเนาะเป็นการเอาเจิญ
อ่า ยก ยกยอเทวดาขึ้นมาเป็นเทวดาปกปักรักษาบ้าน
เออ ครับ
ก็คือเจ้าตีบ้าน
ขนาดนั้น
นะครับเนาะแต่ศาลตายายเนี่ยอาจจะเป็น บรรพบุรุษเฮาตีเฮา อันนับถือกันมาสมัยจีนดึกดำบรรพ์อย่างเงี้ยมาปกปักรักษาลูกหลานถ้าอู้แหมกำก็คือผีปู่ย่าไอ้น่ะเออประมาณนี้
อ่า นี่มันมันเหมือนกับมันจะแตกแขนงออกไปติ๊กๆเนาะและเรื่องอู้ถึงเรื่องการพิเศษเนี่ย
อ่า แม่น แม่นครับ อืม ซึ่งในความหมายของมันเนี่ยมันก็ใจ หลักๆก็คือเป็น เป็นอันเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนกำบ่ได้ในในส่วนของพิธีนั้นๆนะครับเนาะ
ก็ถ้าถามว่า เอ๊ะทำไมต้องมีพิธี แป๋งพระพุทธรูปด้วยพุทธาภิเษกด้วยเนี่ยซึ่งถ้าเอาตามความเป็นจริงมันก็ ขัดเนาะในหลักศาสนา
คัด หลักศาสนาคัดแน่นอน
เปิ้นก็ให้นับถือพระธรรมพระวินัย
อ่า
มาปฏิบัติ
ให้มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพอย่างสูงมีพระธรรมมีพระสงฆ์นี่นะครับ
อืม แต่ เป็นเออแต่ถ้าด้วยว่าเฮาลอยๆเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ
อืม
แต่ถ้าเฮาบ่มีองค์ไว้กราบไว้ไหว้เนี่ย
มันก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
อ่าถ้าตามหลักแต่ๆก็ ผิดหมดละที่มีสารรูปมีที่ไว้เนี่ยนะ
เออเพียงแค่ฮู้ว่ามีพุทธรูปเอ้ยไม่ใช่มีพุทธเจ้าแต่ถ้าคนเปิ้นบ่สร้างพุทธรูป
อ่า อ่า
มันก็บ่ฮู้จะไปกราบอะหยัง
อ่า ครับ
นั่นน่ะ
อันนี้ก็เฮามาอู้ให้เข้าใจในส่วนของคำว่าเสกส้อมย้อมยก
เออ
ในช่วงเนี้ยไป
ครับ
เดือนยี่เดือนสามเดือนสี่
เดี๋ยวช่วงนี้มันก็เนี่ย
ช่วงเนี่ยเปิ้นจะมีหน้าหนาวเนี่ยเปิ้นจะหุมเนี่ย
เออ
พุทธาภิเษกเสกส้อมย้อมยกนี่นะ
ครับ
หุมเนี่ยไปจนถึงเดือนเดือนห้าเดือนหกก็บ่ใครเนี่ยละมันจะเข้าฮ้อนเนาะ
เออ
เดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยฮ้อนแล้วบ่ใครเนี่ยกันละเดือนเนี่ยเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่เนี่ยจะเป็นพิธีพุทธาภิเษกกันไปนักแต่ถ้าเรามีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวเรามาอู้รายละเอียดแหมกำว่าในพิธีนั่นน่ะ
มี
มันมีวัสดุอุปกรณ์มันมีอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงอย่างกับพิธีนี้พ่อง
เนี่ยจะได้ มันต่างกันจะได้ตัว
อ่าถ้าจะให้มันครบจะต้องมีอย่างพ่องเนี่ยขาเป็ดกับมือคือหยังเนี่ย
เออน่ะ
ม้ากันทกะบ่อน้ำอย่างเงี้ยขวาอย่างที่ว่าสหชาติที่เกิดร่วมพระพุทธเจ้าเอี่ยมันก็จะมีแหมทำไมต้องบรรจุหัวใจ
เออ
อ่าทำไมต้องใส่พระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ทำไมต้องอ่าใส่เพชรใส่พลอยประดับบางตีก็มีอุณาโลมบางตีก็บ่มีอีแน่
อืม
มันก็จะมีแตกต่างกันไปแหมนะครับเนาะ
ครับ
วันนี้เฮาเฮาอู้เอาเป็นน้ำจิ้มเล็กน้อยเนาะอาจจะบ่ครบถ้วนนะครับหรือผิดพลาดอันใดก็ต้องสุมาอภัยไว้ก่อนเนาะพี่นางตั้มเนาะเพื่อบางท่านบางคนเปิ้นฮู้นักกว่าเฮาแล้วเปิ้นมาว่าเฮาทีหลังจะไม่บะอู้จานอีอูอีอีแน่
ครับ ครับ
เฮาก็อู้พอเป็นพิธีไปก่อนเพราะโดยจำกัดนะครับข้อมูลเฮามันจะได้เตรียมกันนะเฮาอู้กันในคืนนี้เนาะ
เออ แม่น
เสร็จแล้วเฮาก็มา
เอาเลย
เอาเลยอีแน่เอาอู้เรื่องเนี้ยอีแน่
เออ อย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าด้านสดก็ว่าได้นะที่อีนะแต่แต่คืนที่เฮาอู้กันเนี่ยที่เฮาเตรียมกันไปแหมแนวนึงนะ
ครับ เออเออ
<laughs> แต่เฮามาอู้เนี่ยสดไปแหมอย่างหนึ่งนะครับเนาะดังนั้นก็ครบบ่ครบจะได้นะครับก็ต้องขอสุมาอภัยไว้ก่อนปะ
หรือว่าใครหรือว่าใครจะมีความรู้คอมเมนต์เลยแนะนำหมู่ผมเลย
เกี่ยวกับอี อ่า แล้วก็รอบหน้าเจิญมานั่งอู้กัน
ครับเขาจะเป็นวิทยาทานของหมู่ผมสองคนได้ด้วย
เนาะ เอ่อ ครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเดี๋ยวปะกันใหม่ในสัปดาห์หน้าพัดที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับเนาะ
เขาทาน ครับ ครับผม
ถ้าบ่ติดภารกิจอื่นใดก็จะมาดำเนินรายการแต่ถ้าติดภารกิจก็จะแจ้งตั้ง phayaotv ไว้นะครับเพื่อรายการอื่นเปิ่นขึ้นมาก่อนเลยนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
วันนี้ลาทุกท่านทุกคนไปนะครับแล้วปะกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รายการประเพณีพิธีการในเพจ phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนตัวนะครับ
ครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ